สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีกันก่อนนะครับ วันนี้ผม <laughs> เดิมๆหนึ่งกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับ ยังอยู่ ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ วันนี้ผมจะให้มาดู X3 ก่อน X ได้ 2.0D ก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าคันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับผม เป็นเครื่องดีเซล สีนะครับ สีบรอนซ์เงินหรือสีตะกั่ว แล้วแต่ใครจะถนัดเรียกกันนะครับ สีดูไม่ใหม่ไม่เก่านะครับผม ไม่ใหม่ไม่เก่า จะอยู่แบบนี้ทรงๆตลอดไป นะครับ คันนี้นะครับปี 2015 นะครับ ราคาก็เปิดกันอยู่ที่เมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับ 1,550,000 บาท 1,550,000 บาทไม่ขาย บอกแล้ววันนี้รถแต่ละคันนะครับ 40,000 60,000 แล้วแต่คันไม่เหมือนกัน
เยี่ยม
คันนี้ปรับลงไปเลยครับ 60,000 บาท
เยี่ยม
60,000 บาทนะครับ ปรับลงไปเลยนะครับ ราคา 1,490,000 บาท 1,490,000 บาท ท่านมีประวัติดีนะครับ บาทเดียวก็ไม่ต้องใช้ นะครับ
ไม่ต้องใช้
แต่ถ้าเกิดท่านอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษ ผมจัดให้ท่านได้ 2.79 นะครับ
สวยจัด
2.79 นะครับ รถสีไม่เคยเก็บภายในดำ ช่วงล่างนี้ไม่ต้องถาม เพราะผมไปลองมาเอง
เป็นไง
หนึบมาก เกียร์นะครับ อัตราทดเกียร์ 8 สปีดปึ๊บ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  แบบ มันสุดนะครับ
เดินตามเนี่ยพี่เดี๋ยวมาดูชีวิตผมเนี่ยนะฮะไลฟ์ตาหนึ่งนะฮะ 25 คนเริ่มเข้ามานะฮะ
อ่ะ ขอบพระคุณครับสำหรับ 2,500 คน
กดไลค์กดแชร์ด้วยฮะ
เราพูดเผื่อไปกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับผม
กดไลค์กดแชร์ครับ อย่าเดินตามครับ กดไลค์กดแชร์หน่อย
เดี๋ยวผมจะโดนรถเฉียวนะฮะโอเค
<laughs> นะครับ คันนี้ให้ดูกันแบบไวๆ
ไปดูข้างในหน่อย ไปดูกันไวๆ
คันนี้นะครับ ลายไม้นะครับ
นี่
ลายเส้นเขาเหมือนคล้ายๆลายเสือเลย นะครับ เบาะภายในเป็นสีดำคอนเซปต์รถคันนี้คือดำทั้งคันนะครับ
ดำ
ดำทั้งคันนะครับ มี อัตราทดเกียร์นะครับ อยู่ที่ น่าจะประมาณ 8 สปีดนะครับ ตัวนี้ 8 สปีดกันเลยทีเดียวนะครับ
เป็นเกียร์ไฟฟ้า
เกียร์ไฟฟ้านะครับเบนซ์
BM
เปล่า ก็พูดให้คนทักไง เฮ้ยไม่ใช่นะ
อ๋อเหรอ
นี่มัน BMW X3
เยี่ยม
เล่นกันนิดหน่อย
นะฮะ
4 ประตูออโต้ สวัสดีครับ 4 ประตูออโต้ อยากได้รถปีอะไรครับคุณพี่
นี่พี่จะจิรเดช
นะครับ 4 ประตูออโต้นะครับ ถ้าคุณพี่อยากดูนะครับ ฝากเบอร์ ฝากติดต่อไว้ปีอะไรนะครับ คัน BMW X3 คันนี้ปี 2013 ปี 2015 นะครับ ขอประทานโทษ ปี 2015 ราคาปรับลงมา 60,000 บาท
อืม
เหลือที่ 1,490,000 บาท
เยี่ยม
นะครับ ส่วนคุณพี่ที่สอบถาม 4 ประตูออโต้ ฝากเบอร์ กันไว้นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะเป็นคนติดต่อให้
ถูกต้องครับ
นะครับ เรามีทั้ง โตต้าทั้งฟอร์ดนะครับยูสุนะครับ
เยี่ยม
มีให้ท่านเลือกจะเอาปีอะไรสีอะไร
จัด
ติดต่อมานะครับ อ่ะเราเปิดกันต่อเลย
ครับผมดูกันเลยฮะ
ที่ผมชอบนะครับก็คือช่วงล่างก็ดีจริงๆนะครับ
น้ำกฤษดาฮะ น้ำกฤษดาครับผม
น้ำกฤษดานะครับเขาเรียกว่าการโฆษณาแขวง <laughs> เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยว
ได้ละ
มันได้เลยป่ะ
นี่ใครเอามาใส่ไว้
พอดีแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ใครเอามาใส่ไว้นะครับเมื่อวานเอารถคันนี้ไปให้ลูกค้าดูก็เลยเอาน้ำติดรถไปด้วย
เออ
ลูกค้าบอกว่าออกแบบขวดได้ นึกว่าขวดช้างนะครับ
<laughs> เหมือนนะ
แต่ก็นี่นะครับกฤษดา
กฤษดาฮะ
นะครับ
แบรนด์เราก็มีน้ำนะ
แล้วก็ YouTube นะครับ
ครับผมฝากด้วยนะฮะ
ฝากด้วยนะครับติดต่อทาง ติดต่อชมกันได้ทาง YouTube Channel นะครับ
ครับผม
กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ
มีอย.ฮะไม่ขี้แตกแน่นอน
ถูกต้องครับ <laughs> ผ่านอย.ด้วยครับไอ้นี้ก็ขนาด500มิลลิลิตรนะครับผมกฤษฎากู๊ดคาร์คิดได้ผมไม่ได้คิดนะ <laughs> คือ
โอเคโอเค ดูรถต่อฮะ
นะครับภายในดำ
ได้นะเนี่ย ขอดูหน่อย
นะครับ รถคันนี้นะครับถ้าถามว่าการดูแลรักษานะครับผมว่า ก็ถือว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษาค่อนข้างได้ 80-90% เลยนะครับ
โอ้ยสวยว่ะ
ทางกฤษฎากู๊ดคาร์ซื้อมาแทบจะไม่ต้องทำเลยคันนี้สีแม้แต่ชิ้นเดียวก็ไม่มีเก็บนะครับ ไม่มีเก็บผมบอกได้เลยถ้ารถคันไหนโดนสะเก็ดหินมาเราเก็บสีเราก็บอกว่าเก็บสีนะครับแต่คันนี้ไม่ได้เก็บจริงๆเบาะครับมีการลอยนั่งนะครับรอยย่นรอยอะไรเป็นปกตินะครับเบาะเดิม
ใช้งานแล้วนี่
เบาะใช้งานแล้วนะครับเบาะเดิม
นะนิดนึง
นะครับ
นะให้ดูไปเลยนิดนึง
เสื้อผมมันตึงหรือว่าตัวผมมันใหญ่ขึ้นก็ไม่รู้นะครับ <laughs>
ดูฮะ
นะครับ ให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่า
ทีละจุดไปเลย
ฝากระโปรงนะครับ
ดูทีละจุดไปเลย
นี่นะครับพวงมาลัย นะครับบังคับด้วยเสียงได้ด้วย
เฮ้ย จริงปะ
เนี่ยครับปุ่มกดสั่งการด้วยเสียงเปิดวิทยุได้หมด
จริงเหรอ
BM ครับผม นะ BM นี่โหมดปรับเสียงเพิ่มเสียงนี่พวก
อ๋อ
Cruise Control
อ่า
จะไม่มีก้านยื่นออกมาแต่จะอยู่ที่ตรงนี้
อ๋อ
เซตนะครับ
เซ็ตอือฮึนะฮะ
หน้าปัดนะครับของ BM
อืม
คอนเซปต์ของเขา
ก็ยังเป็นเลขไมล์เหมือนเดิม
เขายังเป็นแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นรถปีไหนก็ยังเป็นแบบนี้นอกจากตัวใหม่ๆจะเป็นพวก touch screen
อ่ะ
แต่จริงๆคอนเซปต์ BM เขาไม่ค่อยเน้นเรื่อง touch screen แต่เขา ต้องผลิตเพราะว่าโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
เยอะ
แต่ touch screen น่ะที่เขาไม่อยากผลิตตั้งแต่แรกเพราะว่ามันต้องละสายตาจากท้องถนน
อ่ะพี่ต้นถามว่าวิ่งเท่าไหร่ฮะคันนี้
คันนี้นะครับพี่ต้นวิ่งเท่าไหร่ตอบได้เลยครับ 110,000 เปิดกันให้ดูเลย
เปิดสิพี่
ขายความจริงกันเรา
เออให้ดูเลยดีกว่าเดี๋ยวหาว่าโม้อีกกันนะ
ไม่แท้แน่นอนครับไม่มีกลับ
นี่นะฮะ
เพราะกฤษดาเนี่ยครับ 116,000
เอารอไป
อ่ะ
ขึ้นไหม มันต้องรอ door open อ่ะพี่ต้องปิด
ปิดประตูก่อน
ปิดมันปิดก็ปิดมาเพื่อคนดู คันนี้ด้วย
นั่นแหละครับ
ปิดไปนะครับ
ปิดประตูนะครับเดี๋ยวไมค์ก็จะขึ้น
ได้ดูกัน
116,090 กิโล
โอ้โหของจริง
ของจริงแน่นอนครับไม่มีกลับเพราะไม่ใช่ยูเทิร์นครับ <laughs> นี่นะครับคุณพี่เช็คศูนย์ตลอดรับประกันได้กฤษดาคันไหนไม่น้อยก็คือน้อย
เม็ดเล็กเม็ดน้อยก็เล็ก
คันไหนไม่เยอะก็คือเยอะ
ถูกต้อง
แต่คันไหนไม่เยอะสภาพสวยเราขายต่ำกว่าวันนี้เพิ่งส่งวอลโว่ V60 ไป1คัน
เป็นไงครับ
ที่อื่นตั้งกันอยู่ล้านต้น
ครับผม
กฤษดาขายไป 840,000 เพราะไมล์ละ 190,000 ลูกค้าบอกปี 15 ไมล์ 190,000 แต่เราขายถูกกว่าท้องตลาดเกือบ 200,000นะครับเรามีแลกกันนะครับไม่เยอะเราขายถูก
โอ้โห คนจริง เยี่ยม
ไม่น้อยสภาพสวยเราขายแพงนะครับมันขึ้นอยู่กับตัวรถนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง
ถูกต้องครับ
นะครับผม
นะฮะไปดูข้างหน้าหน่อยกระโปรงไป
อ่ะ ไปดูข้างหน้ากันหน่อยนะครับ
เปิดกระโปรงให้พี่
ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนี่คือหัวใจ ขายรถนะครับรถระดับพรีเมียม ต้องขายด้วยใจนะครับ รถสวยนะครับรถสวยต้องกฤษฎาคุดคานะครับมาไม่ยากนะครับ อยู่เส้นกาญจนาเลยนะครับติดถนนใหญ่ โทรมาถามได้นะครับเบอร์นะครับ 0868656996 นะครับนี่นะครับ อยากจะอธิบายหน่อยว่า ทำไม BMW นะครับเอกลักษณ์ของเขานะครับต้องเป็นรอยเกล็ดงู เพราะอะไรนะครับคราบรอยกาวนะครับรอยต่อต่างๆมันเลียนแบบกันยาก
อืม
นะครับอู่สีไม่สามารถทำได้เลยครับ
เยี่ยม
เพราะตัวนี้นะครับมันฉีดด้วยแขนหุ่นยนต์
อืม
นะครับเขามีระยะมีสเปคของเขาอยู่ นะครับ
อืม
มันจะทำให้ดูว่านี่คือรถเดิม
นะฮะทุกอย่างจะเท่ากันหมด
เดิมจริงๆเท่ากันหมดนะครับ
ไม่มีเลอะเทอะนะฮะ
ดูนะครับน็อตไม่เคยแกะนะครับผม คานเดิม นะครับ คานเดิมเลยนะครับ ขนาดตัวขอบยางนะครับยังปั๊ม BMW
ไหน
ดูได้เลยนะครับนี่ตัวขอบยางนะครับตัวกันนะครับระหว่างรอยต่อ
อ๋อ นะฮะ
นะครับ
สวย
นี่แหละ คือมนต์เสน่ห์แล้วน็อตหัวจีบเขานะครับจะดูง่ายมาก
ครับผม
นะถ้าเกิดว่ามีการขันเกิดขึ้นนะครับ น็อตหัวจีบเขามันจะเป็นรอย
อ่า
นี่ไม่มีรอยขัน
อ่า
นะครับ สติกเกอร์นะครับ สิ่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับหาซื้อกันไม่ได้
อืม
ผมบอกได้คำเดียวหาซื้อกันไม่ได้นะครับ
นี่ขายความจริงไป
แล้วก็ เลขนะครับ เราไม่มีคำว่าปิดบังเลขตัวถัง
เปิดได้เห็นไปเลย
สำหรับกฤษฎากู๊ดคาร์เช็คได้ทุกอย่างนะครับนี่ให้ดูกันว่ารถเรานะครับไม่นะครับไม่จริง
ใครจะเอาไปเช็คก็ไปเช็คเลย
ขายราคานะครับต่ำกว่าท้องตลาดแน่นอนกับสภาพรถขนาดนี้สีไม่เคยเก็บรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะครับผม
สุดยอดนี่ใครจะเอาไปเช็คก็ไปเช็ค
แล้วถ้าเกิดลูกค้าบอกว่ามันบด BSI แล้วล่ะครับคุณหนึ่งกฤษฎากู๊ดคาร์รับประกันได้เลยว่ารับประกันเครื่องเกียร์
อืม
นะครับรับประกันเครื่องเกียร์1 ปีเต็ม นะครับมีรถสไลด์ลากจูง24 ชั่วโมงนะครับที่อื่นมี ที่เราก็มีนะครับ <laughs> ที่อื่นไม่มีแต่ที่เรามีทุกอย่าง
ละ นึ กว่าจะบอกว่าที่อื่นไม่มีที่เรามี
<laughs> เปล่าอันนี้เดิบๆคือในสิ่งที่บางสิ่งบางอย่างที่อื่นมีกฤษดาไม่ต้องมาสืบครับมีแน่นอนแต่ถ้าเกิดที่อื่นไม่มีกฤษดามี
เราก็ต้องมี มีแน่นอน
นะครับ
คือจะบอกว่ามี
คือจะบอกว่ามีแหละความหมาย <laughs> นะครับ เดี๋ยว ผมขอดับเครื่องคันนี้แล้วไปต่อด้วยรถปี 13 ราคาฮอตๆอีกหนึ่งคัน บอกแล้ววันนี้ตระกูล X นะครับ นี่นะครับตระกูล X คันนี้เป็นรถโมเดลนะครับคันนี้เป็นรถปี 13 นะครับ คันนี้เป็นปี 13 นะครับราคาตั้งอยู่1,290,000 บาทไม่ขาย
ยังไง
เพราะผมบอกแล้วว่ามันลดหลั่นกันมาตามปีคันนี้ปรับลง 60,000 นะครับ ส่วนคันนี้นะครับขายอยู่ที่นะครับปี 13 นะครับ 1,250,000 บาทปรับลงมา 40,000 นะครับ คันนู้น 60,000 คันนี้ปรับลงมา 40,000 แต่เดี๋ยวยังมีปรับอีก
ราคาเท่าไหร่คันนี้คันไหนเอ่ยพี่
คันไหนครับคันปี 13 ไหมครับคุณเมฆสิทธิ์
เอาสักสองคันเลยพี่อ่ะ
คันปี 2015 นะครับราคาผมบอกราคาขายเลยนะครับ ราคาขายอยู่ที่ 1,490,000 บาท
เยี่ยม
1,490,000 บาทปรับลงมา 60,000 บาทจาก 155 ส่วนคันนี้ปี
อ่ะส่วนคันนี้
13 นะครับบอกราคาขายณตอนนี้เลยนะครับ 1,250,000 บาท
เยี่ยม
1,250,000 บาทปรับลงมาจาก 1,290,000 บาทนะครับ
ดูว่าสวยแค่ไหน หอบเลยนะ
หอบ
เหงื่อแตกเลยนะ
วันนี้ใส่รองเท้าแล้วเตรียมวิ่ง
เตรียมวิ่งครับ
ออกกำลังกาย
อย่าลืมกางเกงนะครับ
ออกกำลังกายนะครับวันนี้นะครับเราพูดความจริงเพราะวันนี้เป็นวันพระ ถ้าเกิดผมโกหกวันนี้ผมคงจะต้องบาป นะครับ
ทุกวันก็ไม่โกหกหรอก
ถูกต้องครับผมคนจริงพูดจริงกฤษดาเพราะว่าเขาบอกว่าแล้วผมพูด แล้วคนอื่นอ่ะ
ก็จริง
คนอื่นก็จริงนะครับแต่ถ้าเกิดว่ากฤษฎากู๊ดคาร์พูดผมไม่ต้องย้ำคิดย้ำทำนะครับเพราะว่าผมพูดความจริง นะครับ เปิดให้ดูกันเลย คันนี้ภายในจะออกสีครีม นะครับคันนั้นภายในสีดำนะครับ
มาดูกันหน่อย นะ เอาอย่างนี้เลยนะวันนี้นะ
เอาอย่างนี้เลยนะครับคันนี้นะครับ เฮียผมเอาไป test อยู่ นะครับเฮียเอาไป test อยู่เฮียบอกว่าประหยัดน้ำมันจริงนะครับเป็นเครื่อง 2,000 เทอร์โบ นะครับดีเซลก็อยู่ประมาณ 16-17 กิโลนะครับต่อลิตร
วันนี้ไม่ต้องมีพิธีอะไรเลยนะฮะ
ก็ ไม่ต้องมีพิธีครับ
จอดกลางแดดเลยวันนี้
ออปชั่นภายในเหมือนกันหมด แม้กระทั่งลายเสือยังเหมือนกันเลย
ฮะ
<laughs> ลายไม้อะสังเกตดู
ลายไม้นะ
สิ่งที่แตกต่างก็คือเบาะภายในดำคันนู้นภายในดำคันนี้ภายในครีมเพราะมันคนละปีกัน
เหรอ
นะครับผมส่วนอย่างอื่นเหมือนกันหมด
เหมือนกันหมดนะ
นะครับ เป็นอัตราเกียร์8 speed เหมือนกัน
เกียร์ไฟฟ้า
เกียร์ไฟฟ้าเหมือนกัน
โอ้โห
นะครับดูนะครับ
นี่สวยว่ะพี่
คันนี้สวย
สวยสวยสวย
คันนู้นนางนพมาศคันนี้นางสงกรานต์ นะครับ
นะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนางงามระยองนะ
คันนี้นะครับไม่นะครับ
<laughs> จริงไหมดู
จริงแน่นอนครับผมไม่มีหลอก
นะฮะ
เพราะว่ารถพวกนี้นะครับเราไม่มีคำว่าไปแงะ ไปลื้อไปจูนไปอะไรครับ
ครับผม
เพราะว่าขี้เกียจ
ขี้เกียจ
ปวดหัวมันเช็คได้อยู่แล้วครับ
เช็คได้ฮะเอาตัวถังไปเช็คได้เลย
นะครับ
คันนี้มาเยอะไหมครับ150,000พี่เยอะไหม
คันนี้คือคันรถปี 13 ที่ผมกำลังนั่งอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
คุณพี่คันนี้ไม่นะครับ 150,000
ถามว่าเยอะไหม
154,280 กิโลถ้าลองเฉลี่ยรถปี 2013 รถ 6 ปี
เออ
รถ 6 ปี 6 ปีอ่ะเราตีว่าปีละ 30,000 แล้วกัน 3 5
เยี่ยม
15 ถือว่าไม่เยอะนะครับปีละ 20,000 กว่าโล
ถูก
รถใช้งานนะครับเขาซื้อใช้งานเช็คศูนย์ตลอดนะครับถือว่าไม่เยอะนะครับแต่ถ้าเกิดรถปี
ไม่เยอะ
2010 ยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่าง
ไม่ 70,000 รถจอดงาคิดว่าบางคนนะครับคิดว่ารถไม่น้อยมันจะดี จอดนานจอดไม่ขับมันไม่ดีนะครับรถ
ไม่ดีนะ
มันพังนะครับผมรถเกิดการใช้งานไปแล้วมันหมด มันเสื่อมสภาพตามการอายุการใช้งาน
คือง่ายๆอ่ะน้ำมันเครื่องมันไม่เคยขึ้นไปหล่อเลี้ยงเลย
ถูกต้องครับ
มันจอดคา
พังได้นะครับ
พังได้นะฮะ
รถไม่ 70,000 โลที่จอดไม่ได้ใช้อาจจะพังก่อนรถ 200,000 โลที่ใช้ทุกวัน
เรื่องจริง
ผมบอกได้เลยนะครับเรื่องนี้นะครับ
ครับผม
ศึกษามาแล้ว อ่ะคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 1,250,000 บาท
ครับผม
1,250,000 บาทสำหรับรถปี 13 สวยๆกันเลยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเปิดปุ๊บนี่น้ำแข็งกระเด็นหน้าอันนี้ผมก็พูดเวอร์ไปนะครับ <laughs> อ่ะ ให้ดูข้างหลังหน่อยครับคุณโอ๊ตนะครับ
ให้ดูหน่อยนิดนึงได้ครับได้เดี๋ยวค่อยๆพาไปดู
ให้ดูข้างหลังหน่อย ข้างหน้าไม่ต้องครับเหมือนกัน
เบาะไฟฟ้าเหมือนกัน
เบาะไฟฟ้าเหมือนกันครับ นี่นะครับ
ขายตรงขายตรง
ช่องแอร์นะครับมีนะครับปรับนะครับ นี่คือร้อน
ระดับ
นี่คือเย็น
เยี่ยม
นี่คือปิดช่องแอร์นะครับ
ครับผมนี่นะฮะ
นี่คือนั่ง เป็นหนังแท้จากโรงงานไม่มีการเปลี่ยนเพราะว่ามีกระดุมติดมา
ถูก
การดูง่ายๆนะครับกระดุมติดมา
ใช่
หลายคนสงสัยว่าแล้วถ้าเกิดแกะกระดุมนี้แล้วไปเปลี่ยนแล้วไปติดตัวหนังแผ่นใหม่มันไม่เหมือนเดิมครับ
กระดุมเนี้ยมันบ่งบอกว่านี่พี่ ISO fix
ถูกต้อง
ใส่บอร์ดเด็กอ่อน
ใช่
ถูก
คือพูดง่ายๆว่าไม่ทำลาย
เดิมๆไง
<laughs> จะอธิบายยังไง
ไม่คือเขาเรียกว่าติดตั้งบอร์ดเด็กอ่อนเสริมเข้าไป
ใช่
เหมือนที่เฮียใช้อ่ะให้ลูก
ถูกต้อง
เออนะ นี่เพิ่มความปลอดภัยให้กับน้องๆตัวเล็กๆเนาะ
นี่ เปิดได้นะครับวางของได้วางถุงไม้กอล์ฟได้นะครับ
เยี่ยมครับผม
นี่
เปิดได้ครับ นะฮะ
โอ้โหโอ้โห
แบบ 60 40สวยงาม
แก้ว อ่ะ
นะครับ
ภายในดำ นะครับพื้นนะครับดำเบาะเป็นครีม นะครับ เรื่องรับประกันเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับรถคันนี้คอนเซ็ปต์เดิม
ครับผม
จัดได้เต็มเหมือนกัน นะครับดอกเบี้ยพิเศษ4ปี 2.79 นะครับดอกเบี้ยพิเศษ 2.79 เหมือนกันหมด รถทุกคันนะครับ BMW ท่านไม่ต้องห่วงว่าหมด BSI
อืม
กฤษฎากู๊ดคาร์รับประกันเครื่องเกียร์1ปีเต็ม
แน่นอน ไปไหนแล้วนี่
จะพาไปดูราคาที่ว่าจับต้องได้กันอีกหนึ่งคัน นะครับ เป็นรถปี 2009 นะครับเป็นรถเครื่องดีเซล
ครับผม
2,000 ขวาดำนะครับ
ฝาดำไม่ใช่ขวาดำ
ฝาดำ
ขวา
อ่ะ อีกหนึ่งคัน 2.0D โฉมมันจะดูแปลกตาไปนิดหน่อยเพราะว่ามันจะคันเล็กหน่อย
อ่า ใช่ครับ
นะครับดู คันนี้นะครับ รถปี 2009 นะครับ เปิดราคาขายณตอนนี้นะครับ 659,000 บาท 659,000 บาท ราคาขายจริงตอนนี้เพราะว่าตั้งอยู่หน้าเว็บนะครับ 699,000 บาท
อ๋อเหรอ
699,000 บาท ตั้งอยู่นะครับ นี่คือปรับลงมาตอนนี้เลยนะครับ 659,000 บาท ลดกันไป 40,000
หายไปเลย40,000
ลดกันไป 40,000 นะครับ แล้วรถปี 2009 นะครับ ราคา 600,000 กว่าบาท รถคันนี้เช็คช่วงล่างมาหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ ระบบไฟระบบแอร์ ทำกันมาหมด
ทำให้หมด
ภายในนะครับ ฟอกสปากันมาอย่างเอี่ยม
กลิ่นอย่างหอม
หอมนะครับ หอมมันรถใหม่นะครับ
กลิ่นอย่างหอมเลยนะครับ
ถ้าถามเรื่องเลขไมล์คันนี้ ผมก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู
รู้กันไปพร้อมๆกันนะ
ใช่ครับผม แต่รู้ที่อย่างหนึ่งคือว่ารถคันนี้นะครับ รถไม่มีชนแน่นอน ดูรถเป็นไม่เป็นผมไม่ทราบ แต่ว่าคันนี้ผมก็ดูไม่เป็น แต่ผมว่ารถไม่ชน
ทำไมอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวไปดูกัน
เพราะว่าผมว่ามันหลายเจ้าคนมาดูหลายคนแล้วครับ ภายใน 2-3 วันนี้คนมาดูหลายเจ้าแล้วครับ ก็ไม่มีเจ้าไหนเลยนะครับว่ามีรถชน แต่ตอนนั้นราคามันตั้งกันอยู่ 699,000 ต่อกันนะครับ
ครับผม
ต่อกันเท่าแก่ผมบอกว่านั่นลดไปเลย ไม่ต้องให้เขาต่อแล้วลดกันไปเลยคนมาดูหลายเจ้าใครไวกว่าได้คนนั้น นะครับใครไวกว่าได้คนนั้นราคาปรับลงมา 40,000 จริงๆราคา
จริงๆ
659,000 บาทนะครับ เรียบติดต่อกันมาครับติดต่อกันมาได้ พามาดูหน่อย
ครับอย่างรวดเร็วได้เห็นสภาพกัน
นะครับ
บอกผู้นาไฟฟ้าเช่นเคย
เช่นเคยนะครับไม้นะครับ โอ้ย คันนี้ไม้135,169
นี่ให้เห็นกันไปเลย
ให้เห็นกันเลยนะครับคันนี้ไม้น้อยกว่ารถปี
นะ
13นะครับน่าจะจอด เราก็เลยเอามารีโนเวทใหม่หมด นะครับเอามาสปาเอามาเช็คช่วงล่างเอามา บิ้วใหม่หมดเพื่อให้รถมัน สภาพสมบูรณ์ที่สุดรถจอดนานนะครับจอดไม่ได้ใช้ไม่ใช่ว่าจะดี แต่เราเอามาใช้อยู่เป็นพันกิโลแล้วนะครับ
ครับผมมันต้องวิ่งบ้างมันต้องวิ่งบ้าง
วอร์มก่อน วิ่ง ต้องวิ่งนะครับ
นะ
แอร์นี่โคตรเย็นนะครับ คือผมนี่ต้องเอาผ้าไว้กันเลยกลัวน้ำแข็งกระเด็นใส่
เล่นอีกแล้วเหรอ มุกนี้
นะครับขอบคุณนะครับคนดู300กว่าคนดูครับ
ครับผมนะฮะขอบคุณที่อยู่เป็นกำลังใจครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วย
ขอบคุณนะครับโทรมาปรึกษากันได้ครับสำหรับน้องหนึ่งตัวดำคนหน้ามนอ้วนดำคนเดิม
สนใจโทรเข้ามาฮะ
ผมตอบได้ทุกอย่างอะไรที่ผมไม่รู้ผมก็จะไปสรรหามาให้ครับผม
ทุกปัญหาของพี่แก้ได้
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดปัญหาหัวใจผมก็ตอบไม่ได้นะครับผม มา คันนี้หลายคนสงสัยว่ายังจัดได้เต็มกันอยู่หรือเปล่าน้องหนึ่งวันนี้ผมเล่นแต่รถจัดเต็ม
เยี่ยม
นะครับรถจัดเต็มนะครับแต่ดอกเบี้ย อาจจะขอดอกเบี้ย 2.79 ไม่ได้นี่ตอบกันแบบจริงใจ
เออ
เพราะถ้าเกิดผมตอบพอรถมันเป็นรถปีเก่ารถ10 ปีขึ้น ขอดอกเบี้ย 2.79 ยากครับผม แต่ผมสามารถขอดอกเบี้ย 3 จุดเอานิดๆก็พอนะครับให้ท่านได้คันนี้ บอกราคาอีกทีรถปี 2009 นะครับ รถปี 2009 นะครับราคาขายณตอนนี้ 659,000 บาท 659,000 บาทแล้วก็ฝากตัวนี้ทิ้งไปเลยเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์กันให้ดูนะครับ คันนี้นะครับเป็น เขาเรียกว่า CLA นะครับ มันจะคล้ายๆกับทรง CRV นะครับแต่มันจะเป็นตัวที่เล็กกว่าปัดน้ำฝนนะครับ ถามว่าน้ำฝนเนี่ยมองเห็นชัดเจนเพราะมันจะไล่ลมขึ้นไปนะครับผมตัวนี้เป็นตัวหลังคาแก้วด้วยนะครับเป็นการออกแบบที่ขับผ่านขนาดเด็กยังต้องหันมอง เพราะว่ามันสวยจริงๆตัว AMG ด้วยครับ AMG ต้อง5แฉก นะครับดูเลยนะครับ
ไปไหนแล้วน่ะ
นะครับ เปิดดูภายในนะครับพอเปิดปุ๊บนะครับภายในดำ ตัวนี้นะครับเวลากลางคืนนะครับเราจะเห็นเป็นแสงไฟ Mercedes-Benz
เห็นอยู่แล้ว
นะครับเบาะก็ลมสปอร์ต นะครับ
หนังนะครับ นะครับ ไวๆที่หนึ่ง
เบาะก็ลมสปอร์ตนะครับแล้วก็ลักษณะ เหมือนรถแข่งดูเบาะเขานะครับ
นี่อาคันทาร่า
มีคานาร่านะครับเบาะ ทุกสิ่งทุกอย่างบังคับจากพวงมาลัยนะครับ paddle shift นะครับคันเกียร์นะครับจอ แล้วก็ ช่องแอร์ คันนี้ไม่น้อยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ 36,000 โล ราคานะครับปี 2017 ขายกันอยู่ที่ 1,680,000 บาท 1,680,000 บาทเบนซ์เปิดปุ๊บไม่ต้องสตาร์ทเครื่องเลขไมล์ก็ขึ้นเลย 36,454 นะครับ เปิดปุ๊บนะครับ
ถือว่าน้อยมาก
เลขไมล์ขึ้นเลย ถือน้อยมากพวงมาลัย AMG ต้องเป็นตูดตัด นะครับมี Paddle Shift นะครับเกียร์ 7 speed นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวเปิดฝาท้าย ใช้ปุ่มกด
อยู่ที่ประตู
อยู่ที่ประตูนะครับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ประตูเพราะว่าผมเคยบอกว่าทำไมเบนซ์เขาไม่ให้อยู่ ขอบเบาะ เพราะว่าคนตัวใหญ่ตัวเล็กมือเล็กมือใหญ่ไม่เท่ากันเขาก็เลยคิดมาให้อยู่ที่ประตูหมด
มือใหญ่ เยี่ยม
นะครับอยู่ที่ประตูหมดนะครับ คันนี้ถามว่าจัดได้เต็มไหมจัดได้เต็มเหมือนเดิมนะครับเล่นรถจัดเต็มดอกเบี้ย 2.79 เหมือนเดิม 4 ปี นะครับสนใจติดต่อเข้ามาดูรถชมรถนะครับจองจัดไฟแนนซ์เทสรถกันได้ นะครับผม ไป วันนี้ก็บทสรุปก็พอก่อน
อันนี้
นะครับ เรื่องเจาะลึกเรื่องสเปคสอบถามกันมาได้นะครับตามเบอร์โทรติดต่อที่ลงไว้ 086-865-6996 นะครับวันนี้ผมพูดถึง เรื่องรถ 4 คัน หลักๆ 4 คัน X3 ปี 2015 ราคาขายอยู่ที่ 1,490,000 บาท 1,490,000 บาท รถ X3 นะครับปี 2013 ราคาขายจริงอยู่ที่ 1,250,000 บาท 1,250,000 บาทส่วนคันปี 2009 ขายจริงอยู่ที่ 659,000 บาท 659,000 บาท ส่วน GLA 250 นะครับใหม่เหมือนกับป้ายแดงนะครับใหม่ 36,000 ขายอยู่ที่ 1,680,000 บาท 1,680,000 บาทนะครับติดต่อ1กฤษฎากู๊ดคาร์เข้ามาได้นะครับ ติดตามกฤษฎากู๊ดคาร์ได้ทาง YouTube Channel นะครับกดกระดิ่งกด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจ กันได้นะครับจะด่าจะติชมเราจะปรับปรุงและแก้ไขนะครับวันนี้1กฤษฎากู๊ดคาร์ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ